But I want you close, and I still have hope. I'm waiting every day for you to come back and tell me we can work it out, forget about the past. Now time moves slow. I'm not high or low. No, I'm somewhere in the middle and a little bit messed up. 'Cause without you, everything stops. Oh, without you, everything stops.
ตอนนี้พวกเรากำลังออกเดินทางไปกางเต็นท์กันครับที่จังหวัดใกล้ๆไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะแต่ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงเหมือนกันลานกางเต็นท์ที่เรากำลังจะไปกางติดกับอ่างเก็บน้ำกระเสียวหรือว่าเขื่อนกระเสียวเลยนะครับที่ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่นี่ก็จะเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศด้วยนะครับที่นี่ควรไปมากๆครับเพราะว่าบรรยากาศเขื่อนให้อารมณ์แบบเหมือนอยู่ทะเลเลยนะฮะทั้งๆที่ตรงนี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำน้ำจืดแต่สำหรับทริปนี้เราไม่ได้ไปกันแค่3คนนะครับเรายังนัดเพื่อนไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์ด้วยเราก็ขับรถไปเจอกันที่ลานกางเต็นท์เลยนะครับนัดกันรอบนี้ก็เป็นการนัดกันที่ผมได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักกับพี่ๆกลุ่มรถเต่าบิทเทิลด้วยนะครับอันนี้ผมก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับไปครับเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่ด่านช้างสุพรรณบุรี
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the
ตอนนี้เรามาถึงที่ด่านช้าง YES Camp แล้วนะครับ
I love you, wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I
วิวข้างหน้าก็เป็นอ่างเก็บน้ำดูแล้วแบบว่าโล่งสบายตามากเลยอ่ะมันเหมือนกับทะเลน้ำจืดอ่ะที่นี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำกระเสียวเดี๋ยวแดดตอนนี้มันกำลังร้อนอยู่ <laughs> เที่ยงบ่ายเป็นช่วงที่กำลังแดดร้อนเลยเดี๋ยวต้องรอช่วงจังหวะที่แบบว่าเมฆมาบังแดดเป็นระยะระยะเดี๋ยวรอช่วงจังหวะที่เมฆมาบังปุ๊บเดี๋ยวผมค่อยๆเซตของไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราตอนนี้ไปกางตัวเต็นท์ก่อน
There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes.
บ่ายโมงครับ ตอนนี้ <laughs> เรากำลังต่อสู้กับแดด ต้องกาง ตัวเต็นท์ด้านนอกให้เสร็จให้ได้ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปนั่งตรงนั้น เปิดแอร์เปิดพัดลมได้
วันนี้เรามา Yes Camp นะครับ ผมเลือกที่จะเอาเต็นท์ทรง cabin ของ Monster Camp มากางนะครับ เต็นท์ทรงนี้ค่อนข้างที่จะกางง่าย แล้วก็ระบายอากาศได้ดีเหมาะกับสถานที่ที่อยู่กลางแจ้ง หรือว่ามีอากาศร้อน กางเสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปใช้ชีวิตไปนั่งข้างในได้ โดยที่ยังไม่ต้องกาง inner หรือว่าเราไม่ต้องกาง tarp แยกนะครับมันก็สะดวกสบายในรูปแบบของเต็นท์เนี่ยทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง รอบนี้ผมไม่ได้เอา tarp มานะครับ เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวเอา tarp มาเองไปถึงแล้วค่อย ๆ ช่วยกันกาง แต่เผอิญว่ารอบนี้ผมดันมาถึงไวนะครับ มาถึงก่อนก็เลยจะต้องกางเพียงแค่เต็นท์อย่างเดียวนะฮะยังไม่มี tarp กาง เพื่อนมาถึงปุ๊บเรากาง tarp ก่อนยอนพอได้เจอพี่ๆนะฮะก็คือลูกสาวลูกชายของเพื่อนผมเองนะครับโอ้อดใจไม่ไหวคืออยากจะเล่นกับพี่ๆมาก
1,100 กิโลเลยพี่
เออ
เบนซินเหรอพี่
ของพี่ดีเซล
โอ้
ดีเซลวิ่งแม่งวิ่งอึดอยู่แล้วกูสงสัยนิดนึง
แจ๋วเลย twin turbo พี่ ว่า
มึงเป็นคนเดียวที่มี tarp แต่มึงไม่กาง
ให้กูกลางเลยปะล่ะ
จริงคนจะกางตอนนี้แหละเป็น
มา อ่ะยังเหรอยกไปแล้วยก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Yes Camp ครับ Yes Camp ด่านช้างสุพรรณบุรี ก็เป็นอีกลานกางเต็นท์หนึ่งที่มีวิวอ่างเก็บน้ำโอเคอยู่เลยนะ ลานก็โอเคสวยใช้ได้ครับ ก็กว้างกว้างพอสมควรนะฮะ ที่ลานเนี่ยเขาจะมีโซนที่เป็นเต็นท์พื้นแล้วก็เป็นโซนที่เป็น car camp ด้วยนะฮะ ก็จะแยกกันเป็น2โซนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมง โอ้โห คือจะบอกว่าที่เนี่ย มันเหมือนอยู่คนละโลกเลยอะช่วงเวลาตอนกลางวันตอนบ่าย พอตอนเย็นปุ๊บ เฮ้ยแม่งอยากกับทะเลอะคือลมมันแรงมาก แรงจริง แต่สำหรับค่ากางเต็นท์ที่ Yes Camp นะครับก็คนละ300 บาทต่อคนต่อคืน แต่ในราคาเนี้ยเขามีน้ำแข็งฟรีให้ด้วยนะ ที่ Yes Camp เขาจะให้กระติกน้ำแข็งมา1ใบด้วยนะโอ้โห โคตรดีอ่ะ มีน้ำแข็งฟรีนะครับ มีจุดที่เราสามารถที่จะไปทำอาหารได้อ่ะนะฮะก็คือจะอำนวยความสะดวกให้ คือ มันก็โอเคนะ แต่ที่สำคัญแล้วอ่ะเวลาที่เรามาแคมปิ้งอ่ะ ห้องน้ำเนี่ยสำคัญมาก ในส่วนของห้องน้ำเนี่ย คือมันเป็นห้องน้ำที่คือมันสะอาดมากนะฮะก็ มีเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรให้นะครับ ข้างๆห้องน้ำก็จะมีจุดล้างจานที่สำคัญก็คือว่ามีที่อาบน้ำสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะที่นี่เขาเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้นะครับ ห้องน้ำดีห้องน้ำโอเคเลยนะฮะแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับอาหารหมูกระทะอะไรพวกนี้คือสั่งได้หมดเลยนะ เรียกง่ายว่ามาที่เนี่ยมันสะดวกนะครับ เราแทบไม่ต้องพกอะไรเลยนะฮะเพราะว่าเต็นท์ก็มีให้เช่านะครับ มีแอร์ให้เช่าด้วยนะฮะเต็นท์ก็เป็นเต็นท์โคแมน270นะฮะมีแอร์ให้เช่านะครับแอร์ก็ จะเช่าก็ได้หรือว่าจะเอามาเองก็ได้แอร์เนี่ยไม่เกิน 9,000 BTU นะครับ เข้ามาถึงเนี่ยที่ด่านช้างที่ Yes Camp เนี่ยนะครับก็ตรงจุดติดต่อเนี่ยเขาจะมีอาหาร มีขนมมีของใช้อะไรขายนิดๆหน่อยๆเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะแต่น้ำแข็งอันนี้คือให้ฟรีอยู่แล้วนะฮะลานที่นี่เขาจะเป็น2ระดับนะฮะก็คือจะมีเป็นลานชั้นบนกับลานชั้นล่าง ลานที่นี่ก็จะตั้งชื่อแบบว่าเหมือนชื่อแคมป์เลยที่นี่ก็คือ Yes Camp ใช่ไหมครับลานข้างบนเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อเป็น Yes Pet ฮะ Yes Pet ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็น Yes K นะฮะก็คือจะเป็นลาน2ระดับข้างล่างนี่ก็คือจะเป็นโซนที่ติดริมน้ำด้วยนะฮะสามารถตกปลาได้นะครับ ที่นี่ก็คือจะอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเลย นะก็ตกปลาได้ช่วงเย็นผมว่าเป็นที่ที่ผมไม่เคยเจอบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก่อนนะ คือลม อย่าเรียกว่าลมดีเรียกว่าลมแรงและเย็นสบายมากผิดกันกับแบบว่าช่วงระยะเวลาแค่10นาทีอะนะครับช่วงร้อนผ่านไป10นาทีปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนั่งตากลมกันแบบปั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 บเลยอะ วันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะครับวันนี้เรามากางเต็นท์กันวันเสาร์ด้วยนะครับก็จะมี คนที่มากางเต็นท์นะฮะ walk in อะไรเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ พวกเพื่อนก็เอาเต็นท์มากางกัน Coleman Kodiak แต่วันนี้ผมเอาเต็นท์1ตัวมากางซึ่งก็เป็นเต็นท์แบรนด์ไทยเลยครับ Monster Camp นะฮะก็เป็นเต็นท์ cabin ครับ นะฮะวันนี้ก็ท้าลงกันเต็มที่ ถือว่าโอเคเลยใช้งานได้ดีมากนะ
ที่ด่านช้าง YES Camp นะครับเป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่เพียงแค่คนจะมาพักผ่อนนอนกางเต็นท์อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนนะฮะเข้ามาที่นี่ช่วงเย็นๆมาปิกนิกนะครับมานั่งคุยมานั่งตกปลากินบรรยากาศกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ครับเป็นที่ที่พักผ่อนได้ดีมากๆเลยด้วยบรรยากาศช่วงเย็นที่ดีลมเย็นมีกิจกรรมให้เล่นมากมาย SUP board ตกปลานะครับก็เป็นสถานที่ที่สามารถพักผ่อนได้หนึ่งที่เลย
วันนี้พิเศษนิดนึงครับ วันนี้มันเป็นวันที่ ผมไม่ได้มาแคมปิ้งกับจิ๊กกับตอนยอนกันแค่ พ่อแม่ลูกนะฮะวันนี้ผมก็มาแคมปิ้งกับกลุ่มเพื่อนนะก็เป็นกลุ่มรถโฟล์กนะ The Beatles นะก็เป็นแก๊งเต่านั่นเองนะครับก็มา ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ก็มาแคมป์ด้วยกันนะฮะก็ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับจริงๆแล้วอ่ะพยายามที่จะหาเวลาเจอกันหลายครั้งแล้วต่างคนต่างมีงานก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันรอบนี้ก็เลยได้มาเจอกันที่ Yes Camp
I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like a million bucks wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me.
มันเป็นบรรยากาศที่ลมดีมากครับ บรรยากาศแคมปิ้ง มันจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยคือการกินข้าวนั่งคุยอะไรไปเรื่อยๆ เด็กๆก็นั่งเล่นเดินเล่นกันไป พวกเราผู้ใหญ่ก็นั่งดื่มนั่งคุยอะไรไปเรื่อยเปื่อยไร้สาระบ้างมีสาระบ้างแต่สนุกดีนะฮะ ก่อนที่จะปล่อยให้สาวๆเนี่ยเขาไปสั่งอาหารมาเสิร์ฟที่แคมป์เราโดยที่ Yes Camp เนี่ยเขามีอาหารรวมถึงอาหารทะเลสดเนี่ยมากินได้ด้วยนะครับ โดยที่การสั่งอาหารของพวกเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นปกติเวลาเราไปไหนมาไหนนะครับ สั่งอาหารถ้าปล่อยให้สาวๆเขาสั่งเนี่ยจะสั่งโดยที่คำว่าพอไม่มีสุดท้ายก็คือสั่งมากินไม่หมด สั่งมาเยอะเกินไป ไม่มีใครเบรกใครนะครับเรียกง่ายว่าคืนนี้เราก็กินกันอย่างหนำใจเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือการมาที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่สะดวกมากเพราะว่า อาหารอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องจัด เตรียมอะไรมาทำเองก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาพักผ่อนเฉยๆอ่ะก็คือสั่งอาหารกินได้หมดเลยนะ นี่เราก็สั่ง ข้าวกล่องมากิน
อาหารน่ะเขาต้องสั่งจากข้างนอก แต่เขามีเบอร์โทรให้ มีซีฟู้ดมีอะไรด้วยนะ
อาหารใช่อาหารก็คือว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้ทำขายแต่ก็คือจะเป็นเหมือนธุรกิจชุมชน ก็ จะมีชาวบ้านเนี่ยก็คือทำมาขายนะเขาก็ สั่งจากข้างนอก จะเป็นอาหารตามสั่งหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือสั่งได้หมดนะอาหารทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะ
อาหารทะเลชุดใหญ่เลยแหละ เราสั่งมาไว้เหมือนกัน เดี๋ยวคอยดู ใหญ่ใหญ่มากจริงๆ จะใหญ่แบบว่าคุณคิดไม่ถึงเลยทีเดียว
ให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จ
ถ้าไม่ห้ามปรามอ่ะ
Say you think about me, because I'm starting to doubt we will find our way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't end it for good reason. Still, I'm hoping we'll be meeting soon. Everybody needs some time to figure themselves out. But I want you close, and I still have hope. I'm waiting every day for you to come back and tell me we can work it out, forget about the past. Now time moves slow. I'm not high or low. No, I'm somewhere in the middle and a little bit messed up. 'Cause without you, everything's
เต็นท์เราค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงเพราะว่าฝนมันมาแล้วก็มาพร้อมกับแมลงแป๊บเดียวเดี๋ยวแมลงก็ไปแมลงมันจะมาช่วงหัวค่ำก็ดินเนอร์
ดินเนอร์ใต้แสงอะไรอ่ะ
ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์
I'm feeling so lonely when you never phone me. I put your picture on my windowsill to make myself feel alright.
But I knew it would not be easy, spending time apart, and I almost can't believe it. Believe that you're gone, and I don't think this will get better until you come around. I guess that everybody needs some time to figure themselves out.
โอ้โห นี่
จุกๆจ้ะ
เชื่อยังว่าชุดใหญ่
ยังไม่หมดนะ
เชื่อยัง เมนูเด็ดวันนี้ นี่ไข่ตุ๋นหม้อไฟ มาที่นี่ต้องสั่งนะคะ เพราะว่าซีฟู้ดของที่เนี่ยแน่นมาก ไข่ตุ๋นหม้อไฟเนี่ยมันเป็นไข่ตุ๋นทะเล ของข้างบน top มาด้วยกุ้งปลาหมึกแน่น ๆ
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งคืนครับ ก็เป็นค่ำคืนที่เราก็คุยกันเพลิดเพลินมาก จะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันมาในบ่อยๆครั้งนะครับ พอเจอกันทีก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คุยกันเยอะแยะมากมายนะฮะ ก็สนุกดีนะครับสำหรับคืนนี้ก็คุ้มค่ากับการที่ได้มาแคมปิ้งที่นี่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยในค่ำคืนนี้
But I want you close, and I still have hope. I'm waiting every day for you to come back and tell me we can work it out. Forget about the past. Now time moves slow. I'm not high or low. No, I'm somewhere in the middle and a little bit messed up. 'Cause without you, everything stops.
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง อากาศดีมากเลย ไม่มีฝน แต่มีเมฆ นานๆทีจะได้มากางเต็นท์ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ ก็ คนก็คึกคืนมาก ตื่นเช้ามาก็มี เด็กลงมาเล่น SUP board เล่นน้ำ ที่นี่เขาก็เล่นน้ำได้ มี SUP board ให้เล่นฟรีนะครับ ชูชีพอะไรอย่างเงี้ยมีให้หมด เดี๋ยวเรากินอะไรตอนเช้าอีกสักพักหนึ่งก็เดินทางออกจากที่นี่กัน เมื่อคืนนั่งคุยกันเพลินมาก ดีมากกับ พี่ๆที่เราเพิ่งมารู้จักนะฮะในทริปนี้ถือว่า โอเคเลยนะครับมิตรภาพกลุ่มนี้สำหรับลานกางเต็นท์ที่ Yes Camp นะครับ ก็อยู่สุพรรณด่านช้างอ่ะครับนะฮะวิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเป็นเขื่อนกระเสียวนะฮะถือว่าเป็นวิวที่สบายตานะ เพราะว่ามันมองไปแบบว่าไกลตามาก แต่น้ำที่นี่คือมีคลื่นเหมือนอย่างทะเลเลยอ่ะ นะโอเค ช่วงเย็นๆนี่แบบว่าคือลมดีสบายมาก สบายแบบสุดๆเลยอะช่วงเช้านี่ก็โอเค พอมีลมนิดหน่อย ถ้าใครอยากมาก็ง่ายๆครับ อยู่ด่านช้างสุพรรณบุรีนะฮะ ลานกางเต็นท์ก็หญ้าสวยสะอาดครับ เล่นน้ำตกปลาอะไรได้หมด ที่สำคัญคือสิ่งอำนวยความสะดวกนี่แบบว่า very good เลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนี่คือแบบดีไม่เหมือนกับเรามาแคมปิ้งเลยเหมือนกับเราอยู่บ้านมากกว่า นะฮะห้องน้ำเหมือนกับแบบยกห้องน้ำดีๆที่บ้านสักบ้านหนึ่งมาไว้ที่นี่เลย เอาอาหารหมูกระทะอะไรทุกอย่างสั่งได้หมดเลยก็คือมันเราไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะครับไม่ต้องอะไรเลยทุกอย่างสั่งได้อาหารทะเลนี่สุดยอดของความสดมากดีมากนะก็แนะนำอีกหนึ่งที่เลยนะครับ Yes Camp ด่านช้างสุพรรณบุรีภาวนาให้ฝนไม่ตกนะครับแล้วเราจะได้ไปต่ออีกที่โดยแบบสบายใจ <laughs> ก็อย่าลืมติดตามช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คอยดูว่า ในทริปต่อไปผมจะเดินทางกันไปที่ไหนนะ การมาแคมปิ้งอ่ะมันไม่เพียงได้เสพบรรยากาศแต่มันทำให้เราได้เจอมิตรภาพใหม่ๆที่ดีรอบนี้ผมได้มีโอกาสรู้จักกับพี่ๆแก๊งรถเต่าแวบแรกก็คิดว่าเอ๊ะเราจะเข้ากับเขาได้ไหมเราจะคุยอะไรกับเขาเราก็ไม่ได้ใช้รถเหมือนเขาแต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่านั้นเยอะครับมันไม่จำเป็นเลยว่าเราจะต้องมีเหมือนเขาถึงจะคุยกับเขาไม่ได้ทุกอย่างเรากับพวกพี่ๆครับก็เหมือนกันตรงที่เป็นคนที่พร้อมเปิดให้กับทุกคนโดยที่ไม่ต้องมองปัจจัยอื่นๆแต่ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยมันคือประสบการณ์ความรู้ที่เราเอามาคุยกันแลกเปลี่ยนกันมากกว่าแบบพร้อมที่เปิดใจคุยกันเฮ้ยมันทำให้บรรยากาศการแคมปิ้งเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆในวันนั้นเลย ผมว่าการแคมปิ้งที่ดีเนี่ยถ้าเจอสังคมเจอคนบรรยากาศที่ดีได้นั่งชิลพูดคุยเหมือนอย่างรอบนี้ที่เรามาลานกางเต็นท์ Yes Camp ด่านช้างเนี่ยทุกอย่างมันลงตัวผมว่าคุ้มแล้วนะสำหรับคลิปนี้
And tell me we can work it out, forget about the past. Now time moves slow. I'm not high or low, no, I'm somewhere in the middle and a little bit messed up. 'Cause without you, everything stops. Oh, without you, everything stops.